คุณมีวัตถุดิบที่ดีมากๆเลยครับ ตอนนี้ Sony Picture อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะฮะว่าคุณเนี่ยจะสามารถทำให้วัตถุดิบที่คุณมีอยู่ตอนเนี้ยมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง หนังตะลุง Hot News คนหนึ่งในช่วงนี้ที่เรียกว่าเป็นกระแสเป็นข่าวออกมาบ่อยมากๆเลยนะก็คือตัวของคุณแอนดรูว์กาฟิลครับแอนดรูว์กาฟิลนะฮะเป็นคนที่ได้มาปรากฏตัวนะอันนี้ไม่ถือว่า spoil มั้งน่าจะรู้กันหมดแล้วนะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะแอนดรูว์กาฟิลครับผมคือคนที่เล่นเป็นสไปเดอร์แมนคนที่สองใช่ไหมครับ แล้วก็มาปรากฏตัวใน Spider-Man No Way Home แล้วก็หลังๆมาเนี่ยเนื่องจากว่าแอนดรูว์กาฟิลเพิ่งได้รางวัล Golden Globe ไป รางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแอนดรูว์กาฟิลมีการออกข่าวเยอะมากๆ เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มีการพูดคุยกับเอมมาสโตนด้วยนะ เห็นว่าเอมมาสโตนอุทานแทบจะอุทานในโรงภาพยนตร์เลยว่า เฮ้ย ไอ้เบื้อกเอ้ย มันหลอกฉันได้นะฮะ เพราะว่าแอนดรูว์กาฟิลเนี่ยลงทุนโกหกเอมมาสโตนเลยนะว่าตัวเองไม่ได้เล่นใน Spider-Man No Way Home แต่ว่าเอมมาสโตนก็ไปดูในโรงภาพยนตร์แล้วก็บอก นี่โดนไอ้แอนดรูว์กาฟิลหลอกแล้วเหรอเนี่ยนะฮะ ในครั้งนี้ครับผมแอนดรูว์กาฟิลบอกว่าแสดงขอเรียกว่ายินดีมากๆเลยนะครับ ถ้าตัวเองจะได้กลับมาแสดงเป็น Spider-Man Peter Parker อีกครั้งหนึ่งในภาพยนตร์ Amazing Spider-Man นั่นเองนะฮะ ซึ่ง The Amazing Spider-Man เนี่ยมันทิ้งปมเอาไว้เยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายอย่างไรโน่นะฮะ ที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาให้เราได้เห็นเลยว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึงไอ้กอบลินเพื่อนมันเนี่ยไอ้เพื่อนเพื่อนปีเตอร์ปาร์เกอร์ตัวเนี้ยก็ไม่ได้มีมีพลังอะไรมากมายนะฮะด็อกเตอร์ออคโตพุสก็ยังไม่ได้โผล่ออกมาวัลเจอร์ที่เห็นเป็นปีกอยู่ก็ยังไม่ได้เห็นโผล่ออกมานะฮะเพราะฉะนั้น The Amazing Spider-Man เนี่ยมีสิ่งที่จะสามารถทำต่อได้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Sony แทบจะไฟเขียวทุกอย่างแล้ว ไฟเขียวทุกอย่างเลยในการที่คุณมีวัตถุดิบ จากที่คุณให้ให้ Marvel Studio ให้ character Spider-Man Marvel Studio ไปตั้งแต่ช่วงของ กัปตันอเมริกา Civil War ในตอนนั้นนะครับ Sony Picture มีวัตถุดิบที่ดีมากๆก็คือวัตถุดิบที่ชื่อว่า Spider-Man นะครับ หลังจากจบ Spider-Man No Way Home ให้เราได้เห็นสิ่งที่เรียกว่า Multiverse ตอนนี้ครับ Sony คุณมีทางเลือกหลากหลายทางเลือกมากมายมากเลยว่าคุณจะทำอะไรบ้าง คุณสามารถที่จะทำ Spider-Man สี่ คุณสามารถที่จะทำ Spider-Man สี่ ในเวอร์ชั่นของ Tobey Maguire ต่อได้ อาจจะเป็นตัวร้ายอะไรสักอย่างหนึ่งมาก็ได้ คุณสามารถทำ The Amazing Spider-Man ภาค สาม ต่อได้ อาจจะมี Green Goblin อาจจะเป็น Venom โผล่ออกมา อาจจะเป็นไอ้ Vulture อาจจะเป็นไอ้ Doctor Octopus หรือคุณจะทำเป็น Spider-Man Into the Spider-Verse ซึ่งตอนนี้กำลังจะมี Arcade of Spider-Verse ที่เป็นภาคต่อจาก Into the Spider-Verse ที่เป็น Miles Morales เล่นเป็น Spider-Man The Ultimate Spider-Man ตรงนั้นเพิ่มมาอีกนะครับ รวมไปถึงคุณสามารถหยิบนำเอาตัวของทอมฮอลแลนด์ตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย เอากลับมาเป็น Spider-Man จะเป็น Coming อะไรก็ได้ จะเป็น Home อะไรก็ได้ อยู่ในจักรวาลของ Sony ได้ด้วยเหมือนกัน วัตถุดิบคุณเยอะมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงข่าวที่ว่าอยากจะให้เอมมาสโตนมาเล่นเป็น Gwen Stacy เป็น Spider-Gwen ด้วยเหมือนกัน หรือแม้แต่อันยาเทเลจอยที่จะมาเล่นเป็น Black Cat ที่อยู่ในจักรวาลของ Spider-Man ด้วยเหมือนกัน คุณมีวัตถุดิบที่ดีมากๆเลยครับ ตอนนี้ Sony Picture อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะฮะว่าคุณเนี่ยจะสามารถทำให้วัตถุดิบที่คุณมีอยู่ตอนเนี้ยมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง วัตถุดิบคุณดีมากๆเลยนะ แฟนๆของ Spider-Man รอคอยดูครับ ตอนนี้ Marvel ปรุงเอาไว้ปรุง Spider-Man เอาไว้แบบฟูลเต็มที่เลย คุณรีบช้อนตอนนี้ คุณรีบจับกระแสตอนนี้เอาไว้ให้ดี แล้วคุณจะพุ่ง to the moon กับแฟรนไชส์ Spider-Man กับคาแรคเตอร์ Spider-Man ที่คุณมีเอาไว้อย่างแน่นอนนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ ถ้ามันมีจริงๆเนี่ยรอคอยดูกันครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel